ล่าสุดเมื่อวันที่ แปด เมษายน ที่ผ่านมาก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องวีจิอายุครบสามขวบ คุณพ่อศรรามเลยพาไปทำบุญ พร้อมทั้งโพสต์คลิปวิดีโอ ระบุข้อความเอาไว้ว่าวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วีจิครบสามขวบเต็ม ปาป๊าขอพรพระ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองให้หนูสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกาย และจิตใจ มีสติปัญญาที่ดี เฉลียวฉลาด มีสัมมาคาระ รู้จักกตัญญูรอโทสระอูคุณ มีความเอื้ออาทร รู้จักแบ่งปันให้กับผู้อื่น พึงพอใจในสิ่งที่ตนมี มีคุณธรรม และจริยธรรมนำทางชีวิต และเป็นที่รัก และเอ็นดูต่อผู้ที่พบเห็นนะลูก สุขสันต์วันเกิดนะลูกรัก ปาปา